สวัสดีค่ะ สวัสดี อุ้ยทำไมกล้องเอียงๆ โอเค สวัสดีค่ะ ชาวมือใหม่หัดปั่น วันนี้นะคะป้าแตฟาสยาวมากเลยค่ะ ไอ เอฟ มื้อแรกนะคะของ สิบเก้าทับ สิบเก้าทับ สิบเก้าทับห้า เนาะ วันนี้ป้าแตฟาส สิบเก้าทับห้า นะคะ คืออดอดอาหาร สิบเก้า ชั่วโมง คืออันนี้คือทุกคนที่เห็นคืออาหารมื้อแรก เดี๋ยวมาดูว่าป้าแตจะกินอะไรบ้างนะคะ เมนูวันนี้เมนูปั่นเราจะได้ถึง ห้าสิบ กรัมโปรตีนเลยนะคะทุกคน มา วันนี้จัดเต็มมากๆนะคะ อาหารมื้อแรกของเรา มื้อแรกหลังจากที่เราอดอาหารมาอย่างยาวนาน อดอาหารมาอย่างยาวนาน สิบเก้า ชั่วโมง อันนี้เป็นมื้อแรกนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย สวัสดีค่ะ อันนี้เยอะมากค่ะทุกคนนะคะ แก้วนี้เป็นอาหารมื้อแรกของป้า อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ป้าก็จะต้องต้มน้ำร้อนก่อนเนาะใช้เครื่องนี้ในการต้มน้ำร้อน เอ๊ะ ขวดน้ำเราไปไหน ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากลับมามีวินัยกับการฝึกกินน้ำ ดังนั้นป้าจะตวงขวดน้ำไว้แบบนี้นะคะ ตวงขวดน้ำไว้แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ชงอัลฟานะคะ แก้วนี้จะชงอัลฟาประมาณนี้ก็พอนะคะ ต้มน้ำก่อน มื้อแรกของวันป้าจะกินเป็นอัลฟาก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวต้มน้ำก่อน วันนี้จะพาทำอกไก่และไข่ปั่นนะคะ ซึ่งเมนูวันนี้นะคะแก้วปั่นนี้จะ complete โปรตีนมากๆ นี่ทั้งโปรตีนจากพืชและโปรตีนจากสัตว์นะคะ โปรตีนจากคีนัวนะคะ ครบเลยนะคะ เป็น complete โปรตีน อ่ะ เดี๋ยวต้มก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ท้องว่างว่างมากๆนะคะ กินอะไรไปปุ๊บร่างกายจะดูดซึมสิ่งนั้นทันที เพราะว่าท้องโคตรว่างเลยทุกคน ว่างมากๆ เพราะอดอาหารมา สิบเก้า ชั่วโมงอะค่ะ สิบเก้า จะยี่สิบ ชั่วโมงแล้วค่ะ ตอนเนี้ย ป้ากินอาหารมื้อสุดท้ายตอนหนึ่งทุ่มเมื่อวานนะคะ อันนี้คืออาหารมื้อแรกของวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกินเลนตินก่อน ก็ต้องกินพวกตัวเสริมภูมิคุ้มกันอะไรเข้าไปก่อนนะคะ ตอนเช้านะคะ ตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้นะคะ ที่ป้ากินนะคะ กินเพียงน้ำเปล่า เลนติน จุลินทรีย์ แล้วก็เอ่อตัว เอ่อเขาเรียกอะไรอะตัวที่เป็น เอ่อ โซดามิ้นท์กินแค่นั้นเลยนะคะ ไม่ได้กินอาหารอื่นๆเลยเนาะ ไม่กินอาหารอื่นๆเลยนะคะ ช่วงฟาสเราจะไม่กินอาหารอื่นๆเลยที่มันให้พลังงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้อัลฟาก็ไม่ได้กินด้วยเนาะ พอดีตื่นมาเรารู้สึกระคายคอ อืม โอเค ตื่นมาแล้วป้ารู้สึกระคายคอก็เลยแบบเฮ้ยนอนพักผ่อนต่อดีกว่า อันนี้เป็นอกไก่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ อกไก่ต้มแล้วก็ฉีกนะหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ไข่สองฟอง ซึ่งวันนี้เราจะมาทำไข่คนปั่นไข่คนกันนะคะ โอเค กินจุลินทรีย์ก่อนหนึ่งซองนะคะ กินโซดามิ้นท์ไปแล้ว อุ้ย อืม จุลินทรีย์กระเด็น โอเค ปิดได้ เครื่องนี้ดี มันต้มน้ำได้ ชอบ ต้มไข่ได้ด้วยนะคะ นึ่งมันได้ นึ่งไข่ตุ๋นได้ค่ะ เดี๋ยวเราชงอัลฟา นี่น้ำร้อน เราใช้เครื่องนี้ วันนี้ใช้เครื่องใหญ่ดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องล้างหลายโถนะคะ เดี๋ยวเราใช้เครื่องนี้ ในการปั่นอัลฟาด้วยนะคะ อืม ใส่น้ำลงไปก่อน จริงๆอัลฟามันชงได้นะ แต่ป้าชอบเอาไปปั่น เพราะเวลาที่เอาไปปั่นแล้วมันอร่อยกว่า โอเค อัลฟาคืออันนี้นะคะ อัลฟาคือสารสกัดจากข้าว มันจะทำให้เรามีแรง ตอนนี้รู้สึกหิวแบบไม่มีแรงเลย ก็กินไป จะไปใส่น้ำปั่นเลยก็ได้ แต่ป้าชอบกินก่อน มันดูดซึมดีกว่า อ่ะเทน้ำร้อนลงไปหน่อยนึง อย่าให้มันร้อนนะคะ ให้มันแค่อุ่นพอ โห มันไม่ได้ปั่นร้อนได้ เรียบร้อยแค่นี้เลยมันก็ มันก็ละเอียดแล้วเราจะได้ไม่ต้องล้างโถ เพิ่งคิดได้เมื่อก่อนใช้โถแยกมาตั้งหลายรอบ <laughs> แล้วเทลงไปนี่ เห็นไหมมันจะทำให้เรากินน้ำได้เยอะขึ้นด้วยโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั่นนะคะเมนูอกไก่แล้วก็ไข่ปั่นของเรากัน เราจะได้กินน้ำได้เยอะขึ้นเนี่ย ป้าหมดไปถึงสี่โมงเย็นแล้วยังไม่สี่โมงเย็นเลย ทำให้เรากินน้ำได้เยอะขึ้น นะคะ โอเค ป้าจะเริ่มทำแล้วนะคะอันแรกก็คือเปิดก่อน เราจะคั่วไข่ก่อนนะคะ เมนูนี้ก็คือว่าเราจะมีไข่คน แต่ทีเนี้ยกระทะเนี่ยเราไม่ต้องใส่น้ำมันหรอกกระทะป้ามันเป็นกระทะที่ไม่ต้องใส่น้ำมัน อันนี้ไม่ใช่กระทะเทฟลอนนะคะ เป็นกระทะของทีฟาวที่ เอ่อไม่มีสารโลหะหนักนะคะอันนี้ป้าซื้อแบบที่มันผลิตในประเทศ เอ่อฝรั่งเศสนะคะ นี่ วิธีการก็ง่ายมากก็คนไข่แค่นี้เลย เนี่ยค่ะคน แค่ทำให้มันเป็นไข่คน มันร่อนออกเองนะเนี่ยไม่ติดกระทะเลย ค่อยๆใช้ความร้อนไปความร้อนกลางๆ กระทะไม่ใช่กระทะเทฟลอนนะคะอันนี้ของทีฟาว ก็คนเนี่ยทำให้มันเป็นไข่คนแบบนี้ค่ะ เนี่ย ไม่ติดกระทะเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดู ค่อยๆคนไป ไข่ฟองใหญ่นะคะสองหนึ่งฟองให้เจ็ดกรัมโปรตีน สองฟองก็ประมาณสิบสี่กรัมโปรตีนแล้วก็อกไก่อีกนะคะอันนี้อกไก่หนึ่งร้อยกรัมนะคะแต่ป้าจะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะจะใส่แค่ครึ่งเดียว จะใส่ทั้งเย็นๆเลยก็ได้นะคะไม่ต้องไม่ต้องทำให้ร้อนนะคะแต่ไข่เนี่ยมันต้องทำให้สุกพอแล้วเนี่ยไข่สุกแล้ว ง่ายมากเลยไข่สุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะไข่สุกแล้วทุกคนแค่นี้เลยนะคะ แค่นี้เลยไข่สุกแล้ว แล้วก็ไม่ติดกระทะไม่ใส่น้ำมันอะไรทั้งสิ้นนะคะอันนี้ได้ประมาณสิบห้ากรัมโปรตีน นี่ กระทะใช้ดีมากไม่ติดกระทะเลยชอบไม่ต้องใส่น้ำมันเลย เอาออกมา ใส่ไข่ลงไปค่ะไข่คน ใครที่เบื่อกับการกินไข่ต้มอกไก่ปั่น เป็นคำตอบอกไก่อันนี้ได้สิบห้าประมาณสิบห้ากรัมอันนี้อีกประมาณสิบห้ากรัม นี่เก็บไว้กินมื้อหน้าได้นะคะ สิบห้ากรัม ใครใครเบื่อกินอกไก่นะคะเอาอกไก่มาต้ม เดี๋ยวป้าจะพาทำอกไก่นะคะต้มแบบยังไงไม่ให้คาวนะ โอเคแล้วก็ อันนี้ วิธีทำนะคะคือเราบางคนบอกว่าเพื่อนใส่คีนัวด้วยเพื่อนปั่นกันยังไงทำไมแบบ อิ่มจุกนะคะต้องปั่นให้ข้นค่ะปั่นข้นก็คือใส่ของใส่น้ำมาแค่ท่วมนะคะโอเค เดี๋ยวเราใส่ superfood ต่ออ่ะเอากระทะหลบก่อนอ่ะทุกคนดูเนี่ยดูความไม่ติดกระทะนะกระทะของทีฟาวอันนี้พันสองร้อยกว่าบาทนะคะป้าซื้อมันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อจากเซ็นทรัลนะคะอ่ะ มาใส่โปรตีนจากพืชอีกค่ะ โปรตีนอยู่ไหน โปรตีนอันนี้นะคะมาจากพืชนะคะ โปรตีนมาจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ผสมกับวิตามินอีกยี่สิบชนิดเนาะ แก้วนี้ห้าสิบกรัมจุกๆไปเลยนะคะสำหรับใครที่ฟาสต์ยาวๆแล้วก็ต้องการโหลดสารอาหารถึงๆนะคะ แนะนำเมนูนี้เลยค่ะ แชร์สามกลุ่มขอบคุณมากเลยค่ะใครที่เข้ามาแล้วช่วยแชร์น่ารักมากที่สุดในโลกเลยนะคะ น่ารักที่สุดแม้ว่าป้าไม่มีของแจกโปรตีนยี่สิบกรัมโปรตีนนะคะแล้วก็อกไก่กับไข่สามสิบกรัมโปรตีนนะคะเป็นห้าสิบกรัมโปรตีนจุกๆไหม โอเค น้ำจะหมดแล้วยังไม่ถึงสองทุ่มเลย แล้วก็ใส่ไฟเบอร์ค่ะไฟเบอร์ลืมแก่ ต้องให้ครบเจ็ดหมู่นะเพราะว่ากินนี้เสร็จเดี๋ยวป้าก็จะไปนอนแช่น้ำสบายๆแล้วก็ค่อยมากินข้าวเย็นวันนี้กินข้าวมื้อเดียวแต่ต้องโหลดโปรตีนให้ถึงไฟเบอร์เท่ากับผักผลไม้สามร้อยกรัมนะคะ วันนี้เราจะใส่วิตามินทุกอย่างจุกลงไปในนี้เลยนะคะ วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมอันนี้กินคนเดียวนะคะแต่เป็นมื้อที่ป้าอดอาหารมาสิบเก้าชั่วโมงกำลังจะเข้าสู่ชั่วโมงที่ยี่สิบตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายป้าเผาผลาญไขมันเก่าไปค่อนข้างจะเยอะนะคะพุงแฟบเลยอะ <laughs> นะ อ่าแล้วก็ใส่อะไรอีก จุลินทรีย์ดีนะคะจุลินทรีย์ดี จุลินทรีย์ สองหมื่นล้านตัวเลยค่ะ คือเหมือนโหลดอะไรแบบเอ็กต้าไปเลยนะคะ เอ็ก เอ็กต้าเหมือนสองมื้ออะทุกคน อันนี้มันเหมือน วันนี้ป้าป้าจะกินแค่มื้อเดียวแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งจะกินข้าวนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วตอนเย็นก็จะกินผักปั่นแล้วก็จบละอ่ะจุลินทรีย์ใส่สองตัวเลยนะคะ ทั้งแบบผงและแบบ สองหมื่นล้านตัว เมื่อกี้กินไปแล้วด้วยซองหนึ่งนะคะ แล้วก็ อ่ะ วิตามินนะคะ ใส่ผักผลไม้สกัดสิบห้าชนิดลงไปค่ะ ได้เท่ากับเหมือนการกินผักผลไม้ห้าสี ใส่คอลลาเจนนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของหัวเข่ากระดูกนะคะ ใส่วิตามินต้านแก่ค่ะ อันนี้กินคนเดียวนะคะ กินคนเดียวค่ะ ใส่เยอะค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ คอลลาเจนแก้แพ้บำรุงผิว แต่คอลลาเจนแก้แพ้ถ้ากินคนเดียวก็ลดลงหน่อยนะคะ สัก ช้อน ก้นก้นช้อนนิดเดียวพอนะคะ แล้วก็อ่ะมาถึงกลุ่ม สมุนไพรนะคะ ป้าก็จะใส่ขิงลงไปค่ะ เพื่อ ฤทธิ์ร้อนแรงนะคะ ใส่ชินามอนค่ะ ช่วยเผาผลาญ ใส่ยี่หร่าผงช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีมีเลือดฝาดนะคะ ใส่ขมิ้นลดการอักเสบของเซลล์นะคะ เพราะตอนที่เราอดอาหารเนี่ยร่างกายมันมีความเครียดนะคะ เซลล์มันจะอักเสบนิดหน่อย โอเค มาถึงกลุ่ม ผักนะคะ ป้าใส่เพียงแค่มิกสิบอย่างเดียวค่ะ พอวันนี้นะคะ หนึ่งช้อนนะคะ มิกสิบคือช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ Energy Booster เนาะ แล้วก็ในส่วนของธัญพืชค่ะนะคะ ส่วนของธัญพืช ใส่โกจิเบอร์รี่หรือเกากี้นะคะ ใส่บัควีทลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ใส่ยีสต์นะคะ ช่วยเพิ่มโฟลิกนะคะ และก็ใส่เกสรผึ้งค่ะ เพิ่มเอนไซม์สดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะ และก็ใส่ผลคามูคามูค่ะนะคะ ช่วยเพิ่มวิตามินซี ใส่ผงมาค่าปรับสมดุลฮอร์โมน เพราะการที่เรา ไอ เอฟ fast ยาวๆ อย่างนี้ร่างกายมันจะรวนนะคะ ฮอร์โมนมันจะรวนนิดหน่อย แล้วก็ใส่ผง มาคี่นะคะ ช่วยเพิ่ม antioxidant ใส่ผง อาซาอิเบอร์รี่นะคะ ช่วยลดลดคอเลสเตอรอลและช่วยลดน้ำหนักนะคะ อาซาอิเบอร์รี่นะคะ เยอะนิดหนึ่งเนาะ เพราะตอนนี้เราอยู่ในช่วงลดไขมันกันค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่โปรตีนเสริมลงไปอีกหนึ่งช้อนนะคะ เป็นหกสิบกรัมโปรตีนไปเลยค่ะ ให้มันจุกไปเลยนะคะ อันนี้คืออาหารมื้อเดียวมื้อแรกของวันของเรานะคะ อ่ะวิตามินซี จากส้ม และวิตามินซีจาก acerola cherry นะคะ ต้องให้มันถึงนะทุกคน เราอดอาหารยาวๆ โหลดสารอาหารไม่ถึงอันตรายมากนะคะ ใช้วันนี้ป้าเลือกใช้เป็น เอ็ม ซี ที Oil เอ็ม ซี ที Oil คือไขมันดี ไขมันดีต้อง สอง สองช้อนชาต่อวันนะคะ ไม่ขาดไม่เกินนะ สองช้อนชาต่อวันนะคะ วันนี้ป้าเลือกใช้เป็น เอ็ม ซี ที Oil ช่วยเร่งระบบเผาผลาญนะคะ ในช่วงนี้ นี่ เอ็ม ซี ที Oil นะคะ ขวดนี้ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ เอ็ม ซี ที Oil สายสุขภาพจะรู้จักกัน ประมาณ สองช้อนชากะกะเอานะคะ และป้าก็จะใส่เป็นแอปเปิลเอ่อ coconut cider ค่ะ เพิ่มความเป็นกรดด่างของร่างกาย มันเป็น แต่พอกินเข้าไปแล้วมันเป็นด่างนะคะ เคพอแล้วนะคะ ก็ใส่ผักผลไม้ลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ มีอะไรบ้างในนี้นะคะ มีเอ่อถั่วแระญี่ปุ่นนะคะ มีโปรตีน มีแอปเปิลเขียว มี ฝรั่ง มี แครอทม่วง มันม่วง กะหล่ำปีม่วง แล้วก็ mixed berry นะคะ อยู่ในนี้ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ นี่กินแทนมื้ออาหารต้องปั่นให้ข้นมากเลยนะคะ ข้นก็คือเวลาข้นเนี่ยมันจะ ปั่นลักษณะข้นเนี่ยก็คือใส่แค่ ใส่ของเหลวให้ท่วมของแข็ง แค่นั้นพอนะคะ พอแล้ว ปิดฝา ถั่วแระญี่ปุ่นซื้อที่แมคโครนะคะ ซื้อแบบแกะแล้วมานะ โอเค แล้วก็เตรียมตัวปั่นได้แล้วนะคะ ใส่กันแบบจุกมากอะทุกคน คือไข่ปั่นและอกไก่ปั่น มาดูกันว่ามันจะกินได้จริงไหมนะคะ จุกจุกมาก ใช้กระทะอันนี้ใช้ดีมากกระทะไม่มีสารโลหะหนักนะคะ น้ำหมดแล้วอะยังไม่ถึงสองทุ่มเลย มื้อแรกของวัน สวัสดีค่ะคุณลี เสร็จแล้วอันนี้นะคะก็มีทั้งอกไก่ไข่แล้วก็โปรตีนจากพืชหกสิบกรัมโปรตีน กลัวโหลดโปรตีนไม่ถึงโหลดโปรตีนไม่ถึงเนี่ยกล้ามเนื้อหายนะคะไขมันไม่หายนะคะ กล้ามเนื้อหายไขมันไม่หายนะ อ่า กินได้ไหม กลิ่นหอมมาเชียว อืม คือดีมากไม่มีความคาวไม่มีความไข่ ไม่มีความอกไก่ อร่อยมาก หกสิบกรัมโปรตีน มีแต่ความเป็น mixed berry ใครที่กลัวคาวอันนี้ใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ ใส่ไข่คนลงไปสองใบ แล้วก็ใส่อกไก่ ไม่มีความคาวความไข่เลยค่ะ ไม่รู้เลยว่าใส่อกไก่ ไม่รู้เลยว่ามีไข่ มีความเป็น mixed berry อืม เปรี้ยวๆหวานๆ ก็เป็นเมนูสำหรับคนที่อยากโหลดโปรตีนนะคะแต่ว่าไม่อยากจะกินไข่ไม่อยากจะกินอกไก่มันฝืดคอนะก็ลองปั่นแบบนี้ดูเนาะ เนี่ยหกสิบกรัมโปรตีน กินหมดแก้วเนี้ยอิ่ม อยู่ได้แล้วเดี๋ยวไป ไม่ต้องกินอาหารแล้วตอนนี้อิ่มแล้วนะคะ อิ่มจริงๆตอนแรกเมื่อกี้นี้หิวนะคะอันนี้คือมื้อแรกของวันนะคะทุกคนอ่ะลองทำดูนะคะใครที่ลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะก็ แต่ถ้าใครปั่นกินตอนเช้าอะค่ะ ปั่นกินตอนเช้าอะป้าไม่แนะนำให้ใส่ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์นะคะ เพราะร่างกายมันจะมีความเป็นกรดสูง แต่นี้คือป้ากินแบบมื้อบ่ายแล้วอะวันนี้ป้าฟาสคืออดอาหารไปสิบเก้าชั่วโมงนะทุกคน สิบเก้าชั่วโมง อืม อร่อยมาก อร่อยนะคะ ใครที่ไม่เคยทำอกไก่ อกไก่ปั่น ไข่ปั่น ลองดูนะคะ เริ่มต้นด้วย วิธีแก้ความคาวของพวกอกไก่ไข่ก็ให้เราใส่อะ mixed berry อะค่ะ มันจะดับกลิ่นคาวของอกไก่ของไข่ได้หมดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เสียงใส เมื่อเช้าตื่นมาระคายคอก็เลยแบบนอนเยอะแล้วก็กินน้ำเยอะอะค่ะ คราวนี้โอเคขึ้นละนะคะ เดี๋ยวจะไปแช่ตัวด้วยน้ำอุ่นแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปขัดผิว แล้วก็ถึงออกมากินข้าวอีกทีตอน ก่อนเดี๋ยวก่อนกินข้าวนะคะ วันนี้น่าจะกินสักหกโมงนะคะ อีกมื้อหนึ่งก็กินกินผักปั่นอีกแก้วหนึ่ง แล้วก็กิน เอ่อ ก่อนกินข้าวจะกินผักปั่นก่อนแก้วหนึ่งเนาะ จริงๆวันนี้แก้วนี้แก้วเดียวก็จบแล้วแหละ เพราะว่ามันได้เยอะมากแล้วนะคะ ผักผลไม้ก็เกินสี่ร้อยกรัมแล้ว โปรตีนก็หกสิบกรัมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกินข้าวอีกนิดหน่อยก็จบแล้วนะคะอ่ะลองทำดูแล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากจะกินแทนมื้ออาหาร แล้วมีปัญหาว่ากินแล้วมันไม่อิ่มไม่อยู่ท้อง ลองใส่อกไก่ ลองใส่ไข่ หรือปั่นผักผลไม้ให้มันแบบเข้มข้นขึ้นแบบนี้ อารมณ์มันจะหนืดแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย อารมณ์อย่างนี้เลยนะ ถ้ามันเหลวๆ มันไม่อิ่ม มันไม่อยู่ท้องอยู่แล้วค่ะ มวลของไฟเบอร์มันต้องได้ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าได้ประมาณนี้จะอิ่มอยู่ท้องจุก อันนี้จุกถึงห้าโมงเย็นน่าจะยังจุกอยู่เลยค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ